เมื okay. Okay. Yeah! ่อในพีดีออกว่าออ้ยกาเขาพป่น้องเขาโอเคเมื่อเร็วอยู่กันไหวตั้ง่าอาเล็กซ์ใขนมอีเล้งพีมอกค่ะบผีคนอยอ่เลดีหวังแต่หมอกยังนั่งจะตั้งห้องเงินเขาก่องแรกว่าว่าวันที่สิบแปดในเขาติดเปิดบเรียนผ่านออนไลน์นี่ขออยุ่ในห้าสองก็อไอ้ยก็ตีกะรัดตัดคนหนี่ยังรับสิ่งึืตือมาเขาดีว่ะ ไปลับเหียง้าหองม่อกเหียงให้องนั้งห้าะม้องนั้งห้องอ้ยเมอไหไม่ได้ให้อยูอ่ไินแออ้โอ๊ครลักหมดมึดตึ๊ดๆไน่ะอันำดีจ้อะไรทั้สมัยเอามันตึกซื้อ,ไ,ไ,อ,อไหมเอ็มจ้าซื้อไหมกไหนก็นเครื่องเก่าอันไเล,ล่เยคนมันรวยอาา่ะขาเออมื่อว่าว่าเด็ดตัดคนุนย่าไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวช่วงไห,ล,งไหล่ะช่วงไหก็เลยดินเปี้วหางลิช่วงอีสานก็เลยหิวมั้งหางลิดีม้ ลัดเปืนรัดเนียวห้ารัดเนี้วอาจารย์นี่เขาติกาหาส่งเงินก่อนนะฮัเดียวส่งไรตามมาเร็วแน่คอฮั่วเตี้มาหาส้งผมเนี่ยนะฮัเดียวส่งรเนี่ยฮั่วร่วยงนีโตว่ะครีเอาส่งนี้มาเนี่ย่ะเอาหล้อมีกว่ากลับกงว่ไปไปกระทำอาจารย์กูกูเกิ e ไอ้่งส่งผมเท่ๆเนี่ยเนีนั่นดงนั่นตีจ้างวังเาว่ะเขาส่งให้หนึงช่วงเขาเนี่ยดีที่สุดเนี่ยวะาเค Hãy chăm em vời lấy hết nè, Kìa coi dạ, mình tự... mân tự nhai xong lục viên bà, đi bà hả nè bà Mân tự xích này nè Bên ống kia nè Mình hãy bựn bầy, bầy quả ống nè Mà đi, đâu, đứa, lấy xông đây nè Lấy đây bà nó không, nó còn, mà nữ Mày lấy xông สูงเลยว่บลบลนนัาอป็นมาวะนี่ฮะนยน่าดิงำนีว่าแค่ไนเนี่ยวะแนน้ำามันี่ยอกหลายภูมิแล้วชีภูมิแล้วมีอะไรกเดือดรึึกหน่มไอ้ปอกอกกเนนกัูเข้ แนี่อเล็กซ์ก็มาอยู่ไว้ีนนวะนะวล่านจกขนุ่งกันเนาะทีเดงมีไว้ตั้งปุ่นล่านึงกะนะันเนาะเดี๋มาปุนต่อน้ำหนักคนไต่ต่อ,อต้อนเตะตัดนำหนัเอามาล่านแนวล่านในทีเด้กไว้นี่ะนะ A few moments later ความเอลในก็คกดีก็ตึกตัดขนุ่งกันเนะนะเาะก็ทำไปถึซู่ว้าน,นี่กเนาะกำมินก่อันกันเนาะโอคับนั่นเนนสด็ได้ล่าน,นี่ในก็ตังไวทีตังไวทีน้องอุ๊กโอ,กโอ,กโอกไปอยู่น้องอกุกเนาะป้ปนโซ่ปุ่นนั้นกป็ปุ่น เออร้านอาหารร้านตะยงนะมาครับมันจะมีปุ๊บปุ๊บปบไปปมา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 เนี่ยมันจะอยู่มันมีอยู่ซ้ายมือพอมาลูกตังปอลูกตังน้ำนองมานะพอลูกตังขวานมาเนี่ยมันดีอยู่ขวามืออยู่ยิมร้านร้านร้านฟงมาใจ้บริการเลยครับมาใช้บริการได้นะครับถ้าใครผ่านไปฟางหรือว่าไปไปที่ไหนวะถ้าตอนอะไรพวกเนี้ยครับหรือว่ามาเที่ยวอาลุนโนไทยนะครับมาใช้บริการได้นะครับผมช่วงนี้นะครับผมก็ยาวนะครับผมส่งผมนะครับเป็น เรียกว่าอะไรนะมันเสน่ห์อย่างเนื้ถ้าทําให้มันดีเออรั่วดีนะครับมันคือบุคลิกภายนอกของเรานะครับผมทรงผมนะครับอาจหม่งบอกได้ว่าเราเป็นคนยังไงด้วยนะครับผมแต่ผมผมไม่อธิบายนะครับผมก็ไม่รู้ชัดเหมือนกันนะครับผมรมเพื่อนผมตัดเสร็จก่อนนะครับอ่าหัวล่าเท่าไหร่ต่งงงกันนะครับหัวลาหกสิบบาทนะครับผมถ้าเป็นถ้าเป็นเงินเงินพมานะครับ ก็นับเป็นจัสนะครับผมก็อประมาณ3,000ันจัสามหงสามเหงจัตสามเหงวัดวันที่18ดนี่ก็เปเกิดเ้่องนี้หน่อยด่แต่แนนมาจัตถุนึงนะครับมันโมเดลในปนวันที่เที่ยวมีไหมมีเก็วันที่แปดยานมีงบ เมื bon hashtag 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 ่อไรก็เป erm ็นมันโคหงไปงเนาะเ่าะนี่พวตั้งเนื้ยาวนเนี่ยกัดยงงี้ในง่ายมันเดียวเลยยงเงไทยให้เปนฝันนยาวเอเลยเยแต่ว่ามื่เดียวนเปิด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 ายเงิ้เนียงเงินเปนยเงินาออนไลน์เอาเท่ากัจัดยาวเลโอเคอยเมื่อั้นกัดจัดปนกันขอบมันเขาลึกนะเล่าเนาะไปเลเลือกได้ตามใจชอบ ตัดตั้งนานเราไม่รู้จักชื่อเจ้าของ<อ>ชื่ออะไรครับพี่โกงคุยโกงคุยมีชื่อสมอม l l m i z e นะครับ็น,น,น่าจะถูกไหมวะน่าจะถูกน่าจะถูกทำเยอะไม่ดีนะครับเดี๋ยวหล่อเกินนะครับผมวันน้จะว่าช่วงไหนเรียมนาจ,จะว่า,าแน่นอนแน่นอนเห็นไหมครับเพื่อนผมหล่อไป้เลยนะครับหล่อไปแล้วครับเหนียวผมนะครับเหลือผมนะครับ ยุ่งมากเลยนะผมเห็นไหมครับมันปิยาเลยนะครับตอนนี้มันเจ้ายาเลยนะมันเนี่ยพอจัดก่อนนะกำลังชื่ขอข้าเนี่ยนะมันเนี่นเดี๋ยวพอติดติดนำเสกโวกำกับการย่องเตรียมโปรยาวเขเนะี่ยเชิญอาวัชให้จัดเมื่อวานไปไปเข้าเซเว่นครับผมก็เลยลืมอะไรนะลืมผ้าปิศาจไปลืมแมชก์ไปนะเขาไม่ให้เข้านะผมทีนี้ผมกับ ทำนี้ก็ได้เปลี่ยนภาพปิดปากกัขอามองหน้าชิดปิงเลยครับจัดไปวว้าว เกี่ยวทรงเหมือนอเล็กซ์อะไรตั้งค่ำดินในโอหาตัดกันเลยกัะนเนาะทรงอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะทรงมาตรฐานไทยนะทรงมาตรฐานไทยใหญ่นะครับผมคนไทยโดนใจนะครับแต่ราคามันเขาเรียกว่าราคามาตรฐานหรือเปล่าครับหกสิบบาทนะครับหาตัดกันได้นะครับผม ตอนนี้ม <house> ีเ <ok> ก <they died>. ้าแสนนะครับติ๊กแสนหนึ่งก็ร้านแล้วนะครับก็ควรใจก็เนาะให้หาทรงตัวโบให้เงีนตั้งหน้าตาเอากะมันอกี้แ้วทีงเมันี้แ้วเดี๋ยวเขาหนุ่มคนหนุ่เร่อนมันเดกเขากับคร่เขากับเร่งเขาเขากับนันเขากับตาเากัน เยาเยาค่ะพอเสร็จแล้วครับผมชีวิตเปลี่ยนครับผมพี่น้องโอเคค่ะอเ Alec เฮ็ดคลิปวิดีโอเกี่ยวกับโรฮีสันในคอมเมนต์บันทึงแต่ในไลฟ์สดนี่นะเนาะเพราะว่าเกี่ยวกับจอยไลค์จอยแชร์บันคลิปวิดีโอของอ Alec เพื่อเป็นแรงใจตาเล็กเฮ็ดคลิปวิดีโอต่ออ่ะตึกก่อตั้งนาแดงในกันเนาะกตามๆกันในแตจมโมมากดติดแต่เดี๋ยมีเม็ดก่อนมอนมอนมันมอนเยอะสวย Thế để tăng thì ta dạ, hãy đi ngồi nấu uống và lại nấu uống Nằm nấu uống Đêm nay lại đi chơi ในกดตามันทีกำกบเมือนในป้ายๆก่อนทรงผมไทย